ในป่าใหญ่ยามโพล้เพล้หมาป่าผู้หิวโหยเดินสอดส่ายสายตาหาเหยื่อ ทันใดนั้นมันก็กระโจนเข้าตะครุบกระต่ายน้อยที่กำลังเผลอได้ทันควัน
เสร็จข้าละเจ้ากระต่าย วันนี้ข้าหิวจนตาลาย แกต้องกลายเป็นมื้อเย็นของข้าเดี๋ยวนี้
ช้าก่อนท่านหมาป่าผู้ยิ่งใหญ่ ตัวข้านั้นเล็กนิดเดียว กินไปท่านก็ไม่อิ่มหรอก ข้ารู้จักที่ที่มีอาหารจานใหญ่กว่านี้มาก ถ้าท่านไว้ชีวิตข้า ข้าจะพาท่านไป
ด้วยความโลภหมาป่าจึงยอมเดินตามกระต่ายไปจนถึงบ่อน้ำร้างท้ายป่า แสงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างไปทั่วบริเวณ
ไหนละอาหารจานใหญ่ที่ว่า ถ้าแกโกหก ข้าจะจับแกกินทันที
นั่นไงท่าน ดูที่ก้นบ่อนั่นสิ มีก้อนชีสยักสีเหลืองทองลอยอยู่ มันใหญ่พอที่จะทำให้ท่านอิ่มไปทั้งอาทิตย์เลยนะ
หมาป่าชะโงกหน้าดูในบ่อ เห็นเงาสะท้อนของดวงจันทร์กลมโตสีเหลืองนวลเหมือนชีสจริงๆ และข้างๆ นั้นก็มีเงาหัวหมาป่าอีกตัวกำลังแยกเขี้ยวอยู่
หนอยอเจ้าหมาป่าข้างล่างนั่น แกคิดจะมาแย่งชีสของข้าเหรอ ออกไปให้พ้นนะ
แย่แล้วท่าน เจ้านั่นมันกำลังจะอ้าปากงับชีสแล้ว ท่านต้องรีบจัดการมันก่อนที่มันจะกินหมดนะ
ด้วยความโมโหและตะกละหมาป่าไม่ทันคิดหน้าคิดหลัง มันรวบรวมแรงทั้งหมดกระโดดพุ่งลงไปในบ่อน้ำเพื่อแย่งชิงก้อนชีสจากเงาของตัวเอง
ชีสก้อนนั้นเป็นของข้า อย่าหวังว่าจะได้แอมเลย
สุดยอดไปเลยท่าน จัดการมันเลย
หมาป่าตกลงไปในน้ำที่เย็นเฉียบ และพบว่าไม่มีชีสอยู่จริง มีเพียงเงาสะท้อนที่หายไปกับระลอกน้ำ มันพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาแต่บ่อนั้นลึกเกินไป ส่วนกระต่ายน้อยก็รีบวิ่งหนีไปอย่างปลอดภัย
ช่วยด้วย เจ้ากระต่ายแกหลอกข้า กลับมาช่วยข้าเดี๋ยวนี้
ลาก่อนท่านหมาป่า หวังว่าน้ำในบ่อคงทำให้ท่านหายหิวได้นะ จำไว้ว่าความโลภมักทำให้ตาบอด